สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะก็จริงๆก็มีคลิปจะลงนะครับแต่แอดดูแล้วก็ จะรีบมาวิเคราะห์ดีกว่านะครับมีความฝัน คุณแม่เบือนเนาะที่ฝันย้ำก็พอดีไปถ่ายแล้วแต่ไม่ <coughs> แต่ไม่ได้ลงนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาสรุปโค้งสุดท้ายแล้วกันนะครับน้องแอนด้วยนะครับแล้วก็น้องรัฐนะครับ ส่วนคุณแม่ฝันรวยเมื่อคืนไม่ย้ำเนาะ ก็อันนี้นะครับเบอร์ติดต่อสอบถามนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับส่วนเบอร์โทรก็นี่เลยนะครับบอกบุญกับวัดปทุมวันนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นเบอร์ท่านพระอาจารย์สมรักนะครับยานธีโรนะครับท่านก็ดูแลสร้างโบสถ์ที่ วัด ของเราด้วยนะครับแล้วก็ วัดที่ท่านรักษาการนะครับก็ห่างไปอีกสองกิโลนะครับก็ถือว่าบอกบุญ ใหญ่กันแล้วกันนะครับเนาะก็ศาลาปฏิบัติธรรมก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเนาะ ก็ใช้เวลาสักประมาณยี่สิบเดือนนะครับเนาะยังไงเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ <coughs> ร่วมบุญได้นะครับทยอยทีละเล็กทีละน้อยนะครับไม่ต้องมากมายนะครับเพราะยังต้องใช้เวลาอีก นานนะครับก็ตามกำลังทรัพย์แล้วกันนะครับเนาะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูฝันแรกกันเลยนะครับเนาะ ฝันแรกเป็นฝันคุณแม่เบือนเนาะที่ฝัน แกได้หนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งสามเอสจำไม่ได้แล้วกับแฟนเนาะคุณตา ตาเชียนนั่นแหละครับเป็นแฟนนะครับเนาะ แล้วก็มาฝันว่ามีผู้ชายมาบอกอีกนะครับว่าเลขที่ลงไปนั้น เออไม่รู้จะมาหรือเปล่าเลขนี้มีน้ำหนักกว่านะครับคือ เจ็ดหนึ่งเก้านะครับนี่เนาะ ถือว่าฝันเพิ่มเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราทวนฝันก่อน เอาฝันที่ไม่เหมือนเขาก่อน เจ๊ฮิงนะครับเจ๊ฮิงจริงๆเจ๊ฮิงฝันเข้าบ่อยจริงๆนะเพราะเราก็ไม่ได้ตามเนาะ <laughs> อาจจะแค่ ก็ ไม่แกไม่ค่อยเจอแกด้วยแหละครับแกไปทำงานนะครับเนาะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปนั่นแหละครับเนาะอ่ะเจ๊ฮิงก็มีแปดหกเนาะพศปีใหม่ แปดหกศูนย์ ก็ถือว่าฝันดีนะ หกศูนย์ก็อาจจะกลับหัวได้นะครับเนาะเผื่อเลขดังศูนย์เก้ามันดังก็อาจจะมาหกศูนย์หรือเปล่านะครับเนาะ ก็ดูกันนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเออเลขใครเอ่ย อันนี้น้องแอนแล้วกันนะครับเนาะ น้องแอนน้องแอนมาย้ำนะครับย้ำ เออทำให้แอดกังวลนิดนึงพอย้ำแล้วก็ อืมเอาฝันก่อนแล้วกันเจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะ ฝันยังไงนะลืมแล้ว เจ็ดเจ็ดศูนย์กับสองหนึ่งเนาะฝันแรกแกเนาะ แล้วก็มาฝันย้ำว่าบ้านเลขที่นี้เขามีงานเนาะสองศูนย์ก็จะมีเจ็ดศูนย์ สองหนึ่ง อ่าแล้วก็สองศูนย์เนาะก็ตัดตรงนี้ก็เป็นสองหนึ่งอยู่แล้วนะครับส่วนฝันใหม่นี้ก็ไปชนกับน้องรัฐเลยนะฝันว่า เหมือนมีมีเสียงอะบอกเจ็ดหกสอง เจ็ดหกสอง น้องแอนเนี่ยกับน้องรัฐเนาะน้องรัฐนี่ฝันย้ำเดี๋ยวจะบอก คือมาชนกันที่หกสองเนาะ น้องแอนแก ศูนย์ศูนย์สองหก อืมเป็นไปได้ก็ เขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆว่าจะไป กลัวจะไปออมสินเนาะ น้องรัฐก็ฝันดีนะครับต่อมาเจ๊แวนะครับแม่ย้ำตัวเดียวเลยนะครับเจ็ดศูนย์แม่ ก็ถือว่าชนกันนะครับ ก็ฝันไม่เยอะนะครับฝัน โดดๆอย่างเงี้ยดีครับ <laughs> ต่อไปที่ชนกันก็จะมี แม่นุ้ยนะครับแม่นุ้ยจริงๆก็เป็นแม่หมอ <laughs> ก็เรียกกันแม่นุ้ย อ่าแม่นุ้ยถือว่าฝันดีนะห้าศูนย์เจ็ดและที่แปลกนะครับ นี่เลยครับเลขทูปงวดที่แล้วเลขทูปก็เข้า ห้า ห้า ห้าสามหกมา งวดนี้อันนี้คือเลขฝันอันนี้คือเลขทูปแหมเดี๋ยวแอดมีรูปอยู่ ถ้าขึ้นไม่ทันขออภัยนะครับเลขทูปศูนย์เจ็ดห้า เลขฝัน ห้าศูนย์เจ็ดนะครับก็ถือชนกันที่เจ็ดศูนย์นะครับหรือท่านใดชอบห้าเจ็ดก็ ก็ได้นะครับ เอ่อแล้วก็มีหนึ่งสี่กับสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งนี่มีชนกันหลายหลายหลายท่านเลยนะ สองหนึ่งอ่าน้องน้องแอนด้วยเมื่อกี้ น้องแอนแล้วก็ เอ๊ะใครอยู่เนาะ ใครอีกคนนึง อ่ะแล้วก็มีเลขพระครับ เลขพระท่านมาแล้วก็ท่านให้สองสองหนึ่งนะครับเนาะ ก็ท่านมาก็มาทีไรก็ให้เลขเนาะ ก็เข้าบ่อยนะครับ องค์นี้เนาะก็ถือฝากแล้วกันนะชนกันเนาะชนที่สองหนึ่งนะครับ อืม ส่วนต่อไป เลขใครเอาเลขน้องรัฐอ่าขออภัยกระดาษอยู่ข้างหลัง อ๋อน้องรัฐต้องบอกว่าฝันดีนะฝันรอบสองก็ฝันดีฝันแรกฝันว่าให้ผู้ชายเขียนเลขนี้เนาะ เหมือนประมาณบอกให้ผู้ชายเขียน <coughs> ก็ตัดเล่นได้เนาะศูนย์สองกับ สองหกจะเป็นสองเก้าได้ไหม คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย เมื่อกี้ชนกับน้องแอนก็ทำให้แอดคิดว่าเลขนี้จะไปคือตอนนี้เลขเบียดกันเนาะวิเคราะห์กันให้ดีผมแอดว่ามันต้องมีเลขไหนที่เข้าเลขไหนที่จะไปออมสินก่อนนะ น่าจะมีออมสินเนาะวันนี้เนาะ เนี่ยสองหกเนี่ยศูนย์สองหก มันจะมารัฐบาลเพราะว่าน้องรัฐก็ฝันย้ำว่าเออมีผู้ชายแหละมาเดินเนาะ มาเดินแล้วก็จูงมือเขาขึ้นไปข้างบน เออก็เลยทำให้เห็นว่าเอ๊ะ อ่ะมาบนเนาะสมมติเนาะขึ้นไปข้างบนจูงมือขึ้นไปข้างบน ก็ มาเดินจูงมือน้องรัฐขึ้นไปก็เลยกลายคิดว่าเอ๊ะเลขน้องรัฐจะมารัฐบาลหรือว่าจะไปออมสินนะครับอืมต่อไปที่ก็เป็นเลขคุณแม่ฝันรวยนะครับเนาะเอาเอาฝันแรกก่อน ฝันแรกที่ว่าไปบ้านเลขที่ยี่สิบเนาะบ้านเลขที่ยี่สิบอ่ะสองศูนย์ก็ชนกันกับน้องรัฐ แล้วก็เห็นเขาติดป้ายแล้วที่เขาเอามีมือไปตีป้ายอย่างเงี้ยนะข้างหน้าข้างหลังบ้านเลขที่ยี่สิบเหมือนแบบปัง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 ดัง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 อย่างเงี้ย ไม่ได้ไปทุบนะแบบตีแปะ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  คนไปรุมกันนะ หลังจากนั้นเนี่ยฝันนี้คุณแม่ก็แอดลืมเล่าว่าฝันเกี่ยวกับรถคันนี้รถคันนี้คือรถที่อยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเนี่ยแหละครับเป็นลูกชายเขาเป็นรถเก๋ง ก็เหมือน มันไม่เชิงตีลังกานะมันพลิกตะแคงอ่ะ เออพลิกตะแคงอยู่นะครับเนาะก็เป็นเลขศูนย์เก้าซึ่งมาชนกับ มาชนกับฝัน ฝันที่ที่ต้องเล่าให้ฟัง ก็คือ อ่ะไอ้ฝันเนี่ยมันไป ลาวพัฒนาเนาะแอดก็ไม่ได้ลงคิดว่าจะมาลงรัฐบาลเพราะว่าเป็นสีแดงอันนี้ฝันกลางคืนแต่อันนี้แปลกอ่ะเป็นฝันกลางวันแล้วก็ในฝันนั้น มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมอะหลังคาแล้วก็มีพักพักหนึ่งก็คนนั่งอยู่กันชั้นหนึ่งพอขึ้นไปอีกชั้นคุณยายก็นั่งเออคุณแม่ฝันรวยแล้วก็ขึ้นไปก็ยายทวดนั่งอยู่และจุดตะเกียงนะครับฝันนี้เป็นฝันกลางวัน แต่ว่า ยายทวด จะ แม่ทำให้แอดลังเลลังเลเนาะแต่เลขนะ ขึ้นตารางแล้วเนี่ยเป็นภาษาโบราณขึ้นตารางมันนั่งคิดว่าล็อกหรือเปล่า ล็อกไว้แล้วหรือเปล่าเนาะแต่ภาษาโบราณก็คือขึ้นตารางไว้แล้วส่วนในเลขสีแดงที่เสียงผู้ชายตะโกนมาให้เนี่ย วันนั้นออกแปดสี่ห้า ก็ ลาวพัฒนาเนาะก็เลยว่าเอ๊ะสี่สี่แอดก็พยายามจับสัญญาณนะ ทุกวันที่แอดดูแอดดูว่าเลขมันไหนมันไปรายวันบ้างอะไรบ้างนะก็คือเก็บข้อมูลนะเก็บข้อมูลเพื่อมาใช้ในการสรุปโค้งสุดท้ายเนาะ ก็เลยว่าอืม อ่ะก็ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลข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 งวดนี้นะครับเลขที่ชนกันนะครับมีเลขไหนบ้างนะครับ อาจจะมีเลขชุดอยู่สองชุดนะครับชุดแรกเป็นชุดสองศูนย์กับสองหนึ่งนะครับน้องรัฐศูนย์ศูนย์สองหกอ่ะถือว่ามีศูนย์สองเนาะแม่นุ้ยมีสองหนึ่งน้องแอนมีทั้งสองศูนย์และก็สองหนึ่งนะครับแล้วก็เลขเลขพระท่านให้สองสองหนึ่งเออเลขคุณแม่ด้วยเก้าสองศูนย์นะครับอันนี้คือชุดชุดชุดหนึ่งเนาะแม่ศูนย์สองนี่ตรงกับวัน พระราชสมภพของสมเด็จพระเทพเลยเนาะศูนย์สองเนาะบางทีไม่ออกอายุนะหรือจะมาอายุถ้ามาอายุก็มีใครครับน้องแอนเจ็ดเจ็ดศูนย์แม่นุ้ยห้าเจ็ดศูนย์นะเลขทูปก็ศูนย์เจ็ดห้าด้วยแล้วเจ๊แวนะครับโห ถือว่า งวดนี้ต้องเลขต้องมีเบียดกันต้องมีตัวไหนเบียดไปออมสินนะ เนี่ยเท่าที่วิเคราะห์นะเท่าที่แอดวิเคราะห์ดูนะครับนี่คือเลขสองชุดที่ชนกันนะครับ อ่าเรามาส่งประกวดกันเลยดีกว่านะครับงวดนี้ อันดับหนึ่งแอดยกให้เจ็ดศูนย์นะ เพราะว่า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยนะครับอันดับหนึ่งขึ้นแบบ อืมไม่มีเบียดอะคิดว่าให้ให้ให้อันดับหนึ่งเลยเจ็ดศูนย์เนี่ย สามตัวก็จับเอาเนาะเจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดก็ได้นี่แหละครับแต่เจ็ดศูนย์เก้านี่เราตามกันมาแบบหลายงวดแล้วนะ ส่วนเก้าศูนย์ทีแรกนะแอดไม่ คือไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้นะ จริงๆอันดับสองที่แรกนะแอดให้สองหนึ่งเลยนะ สองหนึ่งเลย จริงครับแอดให้สองหนึ่งนี่ขึ้นเป็นอันดับสอง แต่พอน้องรัฐมาฝันอีกจริงๆอ่ะ เลขเก้าศูนย์ไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนี้แอดจะให้เลขสองหกนี่ขึ้นไปอันดับสอง ไอ้สองหกเนี่ยแต่สองเก้าคือเลขเขาดังนะเราไม่อยากพูดแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็กันไว้นะครับจริงๆจะให้สองหกขึ้นเนี่ย ศูนย์เก้าแทบมาอยู่อันดับสี่แต่พอมาวันนี้แอดไปนั่งเช็คดูความฝันนู่นนี่นั่นเนาะที่เขาฝันแม่นมาอะไรบ้างเนี่ยกลายเป็นว่าเก้าศูนย์น่ะขึ้นมาอันนี้ไม่ไม่ได้ว่าเน้นที่เลขคุณคุณแม่ฝันรวยนะ เพราะแอดแอดยังลังเลกับเรื่องอ่าความฝันที่ ฝันกลางวันน่ะแต่ทีนี้มานั่งแบบโหดูแล้วคนฝันเกี่ยวกับศูนย์เก้านี่เยอะมากเลขเนี้ยถ้ายายทวดยายทวดบอกขึ้นตารางเหมือนว่าเลขเนี้ยคือเลขล่าง เน้นไปที่เลขท้ายสองตัวคือเลขล่างเลยนะครับ เออ เลขล่างเลยนะครับ โอ้ลืมเลขช่างโดะ ช่างโดะได้หกหนึ่งเนาะวันนี้หนึ่งหกตัวเดียวนะครับ อันนี้นะครับก็เลยเบียดนะครับจากอันดับสี่ขึ้นมาอยู่อันดับสองเลยนะครับเท่าที่แอดดูกระแสนะครับอาจจะไม่ดังมากนะแต่ว่าคนฝันไอ้ฝันไม่เป็นกระแสนี่น่าสนใจ ขึ้นเบียดเนี่ยจากอันดับสี่ขึ้นมาอยู่อันดับสองนะแทนเนี่ยเบียดเบียดสองหกลงมาข้างล่างเลยนะเออจริงๆเนี่ยอันนี้คืออันดับสอง สองหนึ่งเลยนะแอดที่แรกโอ้ เจ็ดศูนย์แล้วต้องสองหนึ่งเนาะ แล้วก็สองหกแล้วมาศูนย์เก้าแต่วันนี้ศูนย์เก้าเบียดขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ เออ ในเนี้ยต้องมีต้องมีอ่า ตัวไหนไปออมสินก่อนแน่นอนเลยนะครับแอดกล้าพูดเลยแอนก็กลัวเนี่ยพอน้องแอนแกฝันเห็นเห็นพระจันทร์ไงก็บอกให้ไปขอพระจันทร์แล้วก็มีเสียงแบบซิบ เจ็ดหกสองเจ็ดหกสองเจ็ดหกสองมาชนกับน้องรัฐแล้วน้องรัฐฝันดีมากครับ แล้วเพื่อน เอฟ ซี ที่บอกว่าแอดแอดโกหกจริงๆน้องรัฐเขาฝันก็เข้าอย่างงวดที่แล้วเอาไปลงสรุปโค้งสุดท้ายแต่ว่าอีกสองงวดข้างหน้าแอดไม่ได้ลงไงเพราะน้องเขาไม่ได้ไม่อยากลงเขาก็เราก็ไปบังคับไม่ได้เนาะก็ถือว่าเข้ามาสี่งวดนะครับ น้องรัฐนะครับศูนย์สองหกอ่าแต่กลับมาศูนย์สองเก้าเนาะ เลขเอ่อเจ๊ฮิงเนาะก็ถือว่าอยู่ร่วมขบวนและการหกศูนย์กลับเผื่อเก้าศูนย์มันดังเนาะ แต่แบบ ยายทวดยายทวดบอกศูนย์เก้านะไม่ใช่เก้าศูนย์คือย้ำเลยศูนย์เก้าเลยนะครับ แล้วก็ เบียดไม่ใช่ว่าเพราะความฝันขนาดที่ว่าลงลงคลิปคุณแม่ฝันรวยแล้วแอดยังไม่ให้น้ำหนักว่าจะขึ้นมาขนาดนี้เนาะจากอันดับสี่เลยแทบจะหลุดตารางขึ้นมา ส่วนเลขห้าสี่สี่แอดแอดไม่เห็นสัญญาณนะเนื่องมันจากมันไปไปลาวพัฒนาแต่ถ้าว่าท่านใดจะติดไว้หน่อยเนาะเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลเนี่ยมันเล่นไม่ยากเนาะกับสี่หนึ่ง เอ่อแม่นุ้ยแม่นุ้ยแม่หมอนุ้ยอ่ะ จริงๆแอดฝันแกเลขสี่หนึ่งนะแต่ยังไม่มาเนาะ คือถ้ามานี่ก็โอ้โห น่าจะสองงวดแล้ว แอดต้องรอสี่งวดอ่ะ เดี๋ยวดูไม่ไม่ค่อยฝันเห็นคนดำนาเท่าไหร่เนาะถ้าดำนาสี่หนึ่งมาแน่ ห้าสี่สี่เนี่ยนะครับก็ติดไว้สักสิบกีบเนาะ ถ้ามันมาก็เลขไม่ดังนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับน้อยๆก็ได้เยอะอ่าแล้วครับยังไงวันนี้ก็ต้องอวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีร่ำรวยร่ำรวยต้องบอกว่างวดนี้มีคนฝันเห็นแอดเยอะมากรวมทั้งคุณแม่ฝันรวยที่ฝันว่าไปหาคุณยายทวดอ่ะก็ไปด้วยไปนั่งอยู่ เอ่อใครอ่ะฝันเห็น น่าจะสี่ห้าคนเลยนะงวดนี้เขาก็เลยสันนิษฐานว่างวดนี้ต้องมีเลขเข้าแน่นอนช่องเราอาจจะมีเลขเข้าแน่นอนนะครับอ่าแล้วครับยังไงวันนี้ก็ต้องอวยพรให้ ให้เรารวยยกช่องไปเลยนะครับวันนี้ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ เอาแบบปังๆเลยนะครับสามตัวก็จับเอานะครับ อ่าแล้วครับติดติดกันกันไว้นะครับเลขไหนก็ไปติดออมสินบ้างก็ดีนะครับเอาละครับวันนี้พอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ